มา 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 มาฟ้าวเอาอาหารไปให้อันตัวอ่อนเฮาอยู่ในฮังเด้อ มา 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 โอ้ย ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเก็บเอา ฟ้าวเก็บเอา มีแต่ของแสบๆ ตัวนี้ โอ้ย ตาย ตาย เบิ่งดู หาเอา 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 หาเอาพุ้นน่ะ โอ้ย เนื้อไก่กระดูก หนี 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 อย่ามาใกล้กู ไปเอาซี้นหมาพุ้นน่ะ เห็นบ่ ตอนบักใหญ่โคโลเคเลน่ะ หนีแม่ หนี หนี หนีแม่ ซี้นหมาตอนใหญ่พุ้นไปเอาแม่น่ะ ซี้นหมาตอนดำๆ นั่นไปเอาโลด อย่ามาแย่งกู สูนี่ อยู่ไผอยู่มันก็บ่เป็น โอ้ย หนี หนี อย่ามาแย่งกันเด้ กูซั่วสิกัดได้ เทาะ เทาะได้เดี๋ยวนี้ มันยากส่ำใด คนอยู่ เขาถ่ากินแล้วเด้อ อยู่ในฮังนั่นน่ะ ตัวอ่อนน่ะ แม่นางพญาก็สิลงโทษกูแล้วเด้ ฟ้าว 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 ฟ้าวเก็บไป ฟ้าวเก็บไป เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ กูจะเอาไปเบิดบ่น้อบาดที่นี่ มันคือหลายแท้ เดี๋ยว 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 ไปชวนหมู่มาอีกก่อนเด้อ อยากจะได้อยู่ อยากจะได้ไปเบิดนี่ละ ฮังกะฮังใหญ่อยู่เด้ ถ้าไปเบิดนี่ก็อิ่มเบิดสุโตละอยู่นั่นน่ะ ตัวอ่อน ตัวแก่น่ะอ่อน ตัวแก่นั่นอยากกินนำอยู่นั่นแหล้ว กูเอาผู้เดียว กูเอาไปเบิดบ่ เบิ่ง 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 กูจะรอ รอ รอไปแล้ว จะเอาไปได้บ่น้อ กูรอแล้วบัดนี้ โอ้ กูกินผู้เดียวกูก็อิ่มแล้ว กูบ่ไปให้พวกสูแตกดอก ภาระกูเบิดแล้วล่ะ ส่ำนี้ล่ะเด้อ